It's the new Premier League season. You gotta be ready. This is new faces, latest drip.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกับเทพมายสายเต็ง วันนี้เราจะมาพรีวิวศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 เกมสัปดาห์ที่ 3 เป็นเกมแดงเดือดครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับลิเวอร์พูล แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 เวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงครับ ลงแข่งขันมาแล้ว 2 นัด ชนะ 1 นัด และแพ้ 1 นัด มีเพียง 3 คะแนนเท่านั้น คาดการรายชื่อ 11 ตัวจริงในเกมนี้ กุนซือสมองใสอย่างเอริกเทนฮากน่าจะยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไรครับ แผนก็จะเป็น 4-2-3-1 เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดโอนาน่าสายคอนเทนต์ครับ แผงแบ็กโฟเริ่มกันที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายจำเป็นครับใช้เดียโก้ดาโรส่วนทางด้านแบ็กขวายังเป็นมัตซาอุยครับที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นทางด้านแฮร์รี่แม็กไวร์ออกสตาร์ทคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังพันดุครับ ขยับกันมาที่กองกลางตัวรับ 2 คนครับเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างคาซิมิโร่ครับกับเจ้าหนูคอปปี้ไมนู ขยับมาที่แนวรุกกันบ้างครับดูแล้วยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายยังคงเป็นมาคัตแรดฟอร์ดฝั่งขวาเป็นอามัดเดียโลส่วนตรงกลางนั้นเป็นทางด้านเมสันเมาส์ครับและกองหน้าตัวเป้าเป็นกัปตันบูโน่เฟอร์นันเดสที่พอเล่นจริงๆแล้วก็ลงมาเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างทัพหงแดงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างสุดยอดครับชนะ2นัดรวดรายชื่อ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับแผนที่จะใช้ยังเป็น 4-2-3-1 เช่นกันกับเจ้าบ้านครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเป็นอาริซองเบเกอร์กองหลัง 4 คนครับเริ่มจากแบ็กซ้ายเป็นแบ็กจอมลุยอย่างแอนดรูโรเบร์ตสันแบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนผู้เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นการยืนคู่กันระหว่างโคนาเต้ครับจับคู่กับเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีม คู่กองกลางน่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรครับโดยมีอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์คุมเกมร่วมกับกาเฟนเบครับช่วยกันทั้งเกมรับและสนับสนุนในเกมรุกครับ ขยับมาที่ตำแหน่งแดนบนกันบ้างเริ่มที่ฝั่งซ้ายเป็นหลุยดีอาร์ตฝั่งขวาเป็นบังโมครับโมฮัมเหม็ดซาร่า ตรงกลางเป็นหน้าที่ของโดมินิกโซบอสไลและในส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นยังคงเป็นเดียโก้โจต้าครับที่2เกมที่ผ่านมายิงทุกนัด มาดูกันที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านปีศาจแดงชนะ2นัดและแพ้ไป3นัดทรงไม่ค่อยดีครับเริ่มที่เกมอุ่นเครื่องครับกับเรอัลเบติสทีมจากสเปนครับเอาชนะไปได้3-2 จากนั้นอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลครับประเดิมแพ้ไปก่อน3-0 ลงเล่นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ครับดวลจุดโทษแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป7-6 จากนั้นเกมนัดแรกในลีกครับเปิดบ้านเฉือนชนะฟูแล่มไป1-0 และนัดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับไบรตัน2-1 ด้านทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับ 5 นัดหลังสุดชนะไป 4 นัดและเสมอ 1 นัดไม่แพ้ใคร ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่อง 3 นัดครับ เริ่มที่อุ่นเครื่องกับแมนยูครับชนะไปแบบสบายๆ3-0 จากนั้นเอาชนะเซบีย่าไปอีก 3-1 อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับกับลาสพามัสจบลงด้วยสกอร์ 0-0 มาดูในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับ บุกไปสอนเชิงน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์2-0 ส่วนนัดล่าสุดมาเล่นในแอนฟิลด์ครับชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 เก็บ 6 คะแนนเต็ม สถิติการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ 2 เกมในลีกกินกันไม่ลงครับเสมอกันไป ส่วนในบอลถ้วยแมนยูเอาชนะไปได้ 4-3 ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านเรื่องตัวผู้เล่นพร้อมอยู่แล้วครับ ขาดเพียงแค่จะเล่นยังไงให้ออกมาดีและมีประสิทธิภาพเท่านั้นเอง ดูจาก 2 เกมที่ผ่านมาแล้วเป็นรองทีมเยือนแน่นอนครับ ส่วนผู้มาเยือน 2 เกมที่ผ่านมาดีทุกตำแหน่ง เกมรุกยิงได้ถึง 4 ลูก ส่วนเกมรับยังไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียว ส่วนรูปเกมที่จะเกิดขึ้นนั้น คิดว่าทีมเยือนน่าจะทำได้ดีกว่าครับ ส่วนเจ้าบ้านก็รับตามระเบียบและใช้จังหวะสวนกลับที่พวกเขาทำได้ดีมาโดยตลอด เกมนี้หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆจะสนุกและลุ้นตามกันทั้งเกมนะครับ เทพไม้สายเต็งคิดว่าเจ้าบ้านเกมรับยังคงเป็นปัญหาส่วนทีมเยือนบุกเพลินๆอาจโดนสวนได้ ฉะนั้นฟันธงไปที่ทั้งสองทีมยิงรวมกันเกิน 3 ลูก ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่องานครับ สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ